โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม The Witcher 3 Wild Hunt Next Gen 4.0 ครับเอาหาย วันนี้ผมจะมา ไขข้อสงสัย จากที่มีคนถามเข้ามาและอยากให้ทำ <laughs> นั่นเรื่อง mod ครับ เรื่องการ mod ของ Witcher ใส่เข้าไปยังไง หาโหลดจากที่ไหน ทำยังไงยากจังอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ที่จริงมันก็ มี 2 วิธีนะ Mod NexusMods ใช่ไหม เว็บ NexusMods คือผมก็ลงไว้ใต้คลิป เดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปแล้วกัน ว่าเว็บนี้โหลดจากที่ไหน การที่จะโหลดเว็บนี้ได้ต้องสมัคร เข้าไปในเว็บก่อนนะ เหมือนกับสมัครเกมอ่ะถึงจะโหลดได้ แล้วผมก็ จะสอนทำ ว่าทำยังไง มันมีอยู่ 2 วิธีนะ คือลงแบบซับซ้อน แต่ผมไม่ ไอลงซับซ้อนนั้นผมยังทำ ไม่ค่อยเป็นอ่ะ เอาแบบลงแบบง่ายๆก่อน ลงแบบแค่เข้าไปใส่ใน mod ของโปรแกรมของอะไรนะ ของโฟลเดอร์ Witcher ก็ ง่ายๆแค่นั้นก็พอแล้วนะ เพราะอีกแบบหนึ่งผมแบบว่า ลองทำแล้วทำไม่สำเร็จ <laughs> เอาล่ะ ทุกคนลองเข้าไปดูนะ ในเว็บ NexusMods ชอบแบบไหนก็โหลดกันได้เลย อันแรกนี่น่าจะเป็นของวันนี้ อันที่สอง mod ของสัปดาห์นี้ อันที่สามนี่ก็เป็น อะไรวะ mod ที่นิยมใน 30 วันนี้ แล้วก็นิยมตลอดกาล นิยมตลอดกาลนี่ก็ไปดูได้แต่ ส่วนมากมันจะเป็น mod เก่าๆนะ คือเวลาทุกคนจะโหลดเนี่ย ต้องดูดีๆนะ ว่าเขาอัปเดต ให้ลงใน Next Gen ได้หรือเปล่า ดูดีๆ 14 ธันวาเห็นไหมแต่ละ mod จะมีเขียนวันที่ ถ้าเขาอัปเดตแล้ว มันก็จะเขียน 14 ธันวาได้อัปเดต 14 ธันวาได้อัปเดตที่ 14 16 14ได้อัปเดตแล้ว นี้ได้อัปเดตแล้ว คือถ้า นี่อันนี้ก็ 26 ธันวาอัปเดตแล้วเห็นไหม คือถ้าไปลงถ้าคุณอัพ Next Gen มา แล้วคุณไปเอา mod ที่ ไม่ได้อัปเดตเป็น Next Gen มาใส่ มันก็จะไม่มีผลอะไร เข้าใจใช่ไหม โอเคนะ เข้าใจข้อนี้แล้วนะ สมมุตินี่ mod เพิ่มน้ำหนัก กดเข้าไป เพิ่มไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร คือไม่ให้น้ำหนักมันหนักอ่ะ ไม่ให้ตัวหนักเวลาพกดาบเก็บมาได้เต็มตัวเลย ก็คืออันนี้ใช่ไหมเขาก็จะมีอธิบาย ว่าลงยังไง แต่ละ mod อ่ะเขาจะมีเขียนอธิบายหมดเนี่ย เราก็แค่มาดูว่า mod นี้เขาอธิบายไหมเขาอธิบายว่าให้ลงแบบนี้ลงไปที่ mod ได้เลยไม่จำเป็นต้องไป โหลดตัวที่เป็นโปรแกรมเพื่อที่จะใส่ mod เข้าไป นะไอ้วิธีที่ผมบอกอ่ะมันมีอยู่2วิธีวิธีนี้คือวิธีที่ลงแบบง่ายๆคือใส่เข้าไปใน mod ของเกมเลย ง่ายๆ เดี๋ยวเข้าไปดู พักนี้ก่อนนะ ผมเปิดไว้ให้ดูแล้ว นี่คือ mod นี่คือโฟลเดอร์เกม The Witcher 3 ให้คลิกเดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Steam นะ เราก็คลิกชื่อเกมใช่ไหม The Witcher 3 Wild Hunt คลิกขวา แล้วจะมีขึ้นมาอย่างนี้ เราก็กดไปที่คุณสมบัติก็ได้หรือไม่ก็จัดการ ถ้าเป็นภาษาไทยอะนะ กดคุณสมบัติไงคุณสมบัติก็ได้ง่ายๆจะได้เห็น มันก็จะขึ้นมาจอใหญ่ๆอย่างนี้ แล้วก็กดไปที่ไฟล์ในเครื่องปั๊บมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมมันจะมีเปิดหาก็คือเปิดไฟล์เกมที่ใส่ไว้อยู่ที่ไหนสำรองข้อมูลไฟล์เกมย้ายโฟลเดอร์ติดตั้ง และตรวจสอบ ความสมบูรณ์ของไฟล์เกม ถ้าทุกคนมีปัญหาเวลาเกมในเกมมันมีปัญหาเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไร มีปัญหาแบบต้นหญ้านี้มันแปลกๆไม่สมบูรณ์มีแสงกระพริบตรงนั้นตรงนี้ ตรงนั้น มีรูปร่างหน้าตาแปลกๆที่เกมมันไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ยก็ให้มากดตรวจสอบไฟล์ตรงนี้ เหมือนเขาจะซ่อมแซมไฟล์ที่หายไปแล้วก็โหลดกลับมาใหม่เข้าใจนะ นี่เวลาเกมมันมีปัญหาให้มาตรวจสอบไฟล์ตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะบอกว่ามีไฟล์นี้หายไปได้ทำการโหลดใหม่แล้วเมื่อกดตรงนี้ คราวนี้กลับมาที่เปิดเข้าไปที่เกม ที่ถูกเก็บไว้ โอเคพอกดเข้ามามันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาใช่ไหมนี่เด้งหน้านี้ขึ้นมานะ เห็นไหมใหญ่ๆเนี่ย แล้วก็จะมีคำว่า mod อยู่ ก็คลิกเข้าไป double click เข้าไปปั๊บ แล้วคราวนี้เราก็ไปโหลดมา อันนี้ครับเห็นไหม อันที่สอง แล้วมันก็จะมีเขียนดูวันที่ดีๆนะบอกแล้วนะ ถ้าอัปเดต Next Gen ก็คือเกี่ยวกับเดือนธันวาเดือนที่แล้ว แต่ปีนี้มันเดือนใหม่แล้วนะมกราแล้วนะ ก็คือถ้าเขาเขียนว่าธันวาเนี่ยก็คือเขาอัปเดตเป็น Next Gen แล้วเนี่ยนี่ก็ได้ 4.0 แล้วนี่ไงเขาก็มีอธิบายไว้ อันนี้คือ mod น้ำหนัก แล้วก็ลองดูอยากได้อันไหน คุณอยากได้อันไหนคุณก็โหลด อันนี้ผมโหลดมาแล้ว ผมโหลดมาแล้ว พอเรากดโหลดมาปั๊บใช่ไหม กดโหลดปุ๊บ ก็จะมาเป็นหน้าตาแบบนี้ เป็นรูปโฟลเดอร์อย่างนี้ เป็นรูปโฟลเดอร์อย่างนี้ นี่อันนี้นี่ mod EXP ที่ผมโหลดมา เป็นรูปนี้นะ พอได้มาเป็นรูปหนังสืออย่างนี้ คุณก็คลิกขวา มาต่อ พอคุณคลิกขวาแตกไฟล์ออกมา คืออันนี้นะ ถ้ากดแตกไฟล์อันนี้จะแตกไฟล์มาอยู่ในนี้เลย ปั๊บเนี่ยพอกดปุ๊บแตกไฟล์มาปุ๊บ จะเป็นรูปโฟลเดอร์อย่างนี้ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วคุณก็จะเห็น เห็นไหม คุณก็แค่ลาก ตอนนี้นะ ลากมาใส่ปึ้ง นะ ลากแล้วมาใส่ปึ้ง ก็จะมาอยู่ในนี้ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เหมือนกับ mod ภาษาไทยอ่ะ เห็นไหม นะ เหมือนกับ mod ภาษาไทยอ่ะ จากนั้นทำไงต่อล่ะ จากนั้นก็แค่เข้าเกมครับ จากนั้นก็แค่เข้าเกมแล้วเกมจะทำการอัปเดตให้ เราก็ได้ mod นั้นมาโดยปริยาย แค่นั้นเอง แต่ถ้าสำหรับใครอยากได้ mod ของผม ที่ผมอยากรู้ว่าผมได้โหลด mod อะไรไปบ้างใช่ไหม โหลด mod อะไรไปบ้าง แบบว่าตามสไตล์ผมอะผมโหลด mod เฉพาะตามสไตล์ของผมที่ผมต้องการแค่นั้นนะ ผมก็ไม่ได้ไปเลียนแบบใครหรอก เห็นไหมถ้าเห็นที่ดาวน์โหลดเนี่ยคือผมลองโหลดมาดู อันนี้จะเป็นน้ำหนักนะ อันแรก mod น้ำหนัก ส่วนอันที่2 EXP ที่ผมโหลด ผมลองโหลดมาแล้ว อันนี้ใช้ไม่ได้ อันนี้ใช้ผมใช้ลองโหลดมาใช้ใช้ไม่ได้ อันนี้คือ warp อันที่3นี่คือ warp warp แบบว่าที่ไหนก็ได้อะผมไม่ได้โหลดมา แล้วส่วนอันนี้ loot auto loot ลองโหลดมาแล้วใช้ไม่ได้ คงต้องไปโหลดแบบว่าใช้โปรแกรม mod อีกแบบหนึ่ง แล้วส่วนอันนี้เป็นแบบไม่ต้องซ่อมอาวุธ คืออาวุธไม่มีพังอ่ะง่ายๆ อาวุธไม่มีเสียหาย อันเนี้ย แต่ผมไม่ได้โหลดมา ผมชอบใช้ในเกมนี่แหละ <laughs> ให้มันหาของมาซ่อมเอาง่ายๆ แล้วก็นี่เลยอันนี้ ลองไปหาดูเอากันใครชอบอันไหน แต่สำหรับผมแล้วอ่ะผมจะเอาเดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปนี้นะ อันที่ผมโหลดมาก็คืออันนี้คือน้ำหนักที่ผมโหลดมาง่ายๆ ลงง่ายๆปุ๊บเอาไปใส่ได้เลย แบกดาบไว้ในตัวได้เยอะๆ ไม่มีปัญหาไปเก็บของได้เรื่อยๆ ส่วนอันที่2ก็คืออันนี้ได้รับ EXP เยอะขึ้น ผมโหลดอันนี้ไป 200% 200 EXP ก็คือเหมือนคูณ2อ่ะ คือคุณได้ EXP จาก quest นั้น 10 ใช่ไหม ถ้ามี mod นี้ก็จะกลายเป็น 20 เข้าใจนะ แล้วถ้าคุณไปทำ quest หลัก quest หลักที่ได้ EXP เยอะๆใช่ไหม quest นั้นได้ 200 EXP ปุ๊บ มันก็จะคูณ 2 เข้าไป ก็กลายเป็น 400 นี่กดโหลดอันนี้ครับ พอกดดาวน์โหลดใช่ไหมปุ๊บ มันก็ขึ้นหน้านี้ขึ้นมา พอขึ้นหน้านี้ขึ้นมาก็แค่กดดาวน์โหลดอันนี้นะ อย่างอันนี้เสียตังค์ อันนี้ไม่เสียตังค์ <laughs> ดูดีๆนะ กดโหลดเสร็จก็ไปแตกไฟล์แบบที่ผมบอก อันนี้คือ EXP <coughs> ตัวต่อไปที่ผมโหลดมาก็คือ mod ที่จะเพิ่มที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ skill ช่องเนี้ย skill ช่องนี้ทั้ง skill เลย เราไม่จำเป็นต้องเอาไปวางไว้ในช่อง ไม่จำเป็นต้องไปเอาไปวางไว้ในช่องนี้ มันจะเนี่ยพอเรากดอัพปุ๊บอยู่ช่องนี้ skill ก็ทำงานเลยเราไม่ต้องไปเปลืองช่องในการใส่ skill ดาบ skill เวท skill ยาเข้าใจนะ <laughs> อันนี้ดีอันนี้ดีผมชอบไม่โกงเกินไป แต่มันก็ถือว่าโกงอะแหละ แต่ผมชอบแบบนี้ เพราะว่าไอ้ skill พวกนี้มันมีแค่หนึ่งไงแล้วจะไปใส่ในช่องพวกนี้มันก็จะเปลืองไงมันจะทำให้เราเล่นแบบว่าสนุกขึ้นน่ะแต่ถ้าใครไม่ชอบโกงเกินไปก็ไม่ต้องโหลด mod นี้นะ แต่ว่าผมชอบไง <laughs> ผมชอบความสามารถของ skill หน้าเนี้ย ที่เราแทบจะไม่ค่อยได้ไปสนใจมันเลย แต่พอมี mod เนี้ยมาปุ๊บทำให้เราไปสนใจ skill พวกนี้ขึ้นแต่ก่อนผมไม่สนใจนะ เพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียวไง เอาละผมก็โหลดมาแค่นี้แหละ ไม่เยอะ3 mod น้ำหนัก EXP แล้วก็ skill หน้านี้ใช้ได้ทั้ง skill ไม่ต้องเอาไปติดตั้งในช่อง เนี่ยแหละครับ ก็มีประมาณนี้ ทุกคนลองเอาไปเล่นติดตั้งกันดูนะ มันช่วยอำนวยความสะดวก หรือใครอยาก hardcore ขึ้นก็ไปหาโหลดเองเลยเนี่ยไปอ่านดู แต่ถ้าใครที่เข้าเว็บหน้าเว็บโดยใช้ Google Chrome อ่ะมันสามารถแปลไทยได้ ก็ลองไปคลิกขวาแปลไทยกันดูลองแปลไทยดูว่า mod นี้มันอ่านว่าอะไรสำหรับคนที่แปลภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเอ้ยนี่อันนี้สามารถสำหรับคนที่เล่นจบไปแล้วนะ ลองโหลดมาใช้ดูก็ได้ อันนี้ skill ทั้ง skill ใช้ได้หมดเลย skill ทุก skill ใช้ได้หมดเลย ลองไปหาดูกันครับ ก็มีแค่นี้แหละ ถ้าทำตามที่ผมบอกเนี่ย ก็คือให้ดูดีๆว่าบาง mod มันจะลงยาก บาง mod มันจะต้องเขาเรียกว่าอะไรโหลดมาลงแบบอีกวิธีหนึ่งอ่ะ อันวิธีนั้นผมพยายามทำแล้ว คือผมรู้ไม่ละเอียดอ่ะ เลยไม่อยากมาสอน แต่วิธีนี้ง่ายสุดแล้ว แค่อ่าน แค่อ่านดูดีๆว่า mod นั้นมันสามารถทำแบบที่ผมทำได้หรือเปล่า เนี่ยมันทำได้เนี่ยมันจะมีอธิบายครับบาง mod อ่ะบาง mod มีอธิบายบาง mod ไม่มีอธิบาย เอาละพูดมาเยอะแล้ว <laughs> พูดมาเยอะแล้วไร้สาระแล้ว ลองทำดูครับแค่ลากมาใส่แล้วก็เข้าเกม ถ้าเข้าเกมแล้ว mod นั้นไม่ทำงานก็แค่ ลบทิ้งไปเลยกดลบทิ้งไปเลย ไม่มีปัญหา แต่ถ้าใครกลัวไฟล์เกมมีปัญหาก็ ลองซ่อมไฟล์แบบที่ผมบอก เนี่ย ซ่อมไฟล์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แค่นี้เอง เอาละ หมดแล้วครับวันนี้ผมก็คงต้องขอจบแบบการ์ตูนไทยครับเดี๋ยวผมไปเล่นเกมต่อแล้วล่ะไปดีกว่า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ